อ่ะสมัยแค่อ่ะสวัสดีครับคลิปนี้ ก็จากการเข้าพื้น ดึงหนังหน้าอะไรเสร็จแล้วเนี่ยพอเราดึงหนังหน้าเสร็จมาแล้วไหมเราดึงหนังหน้าตึงนี่มันหนังฟอกฝาดนะพอดึงหนังหน้าตึงเราก็มาติดคิ้ว มาวางคิ้วเห็นไหมมาวางคิ้ว <coughs> นี่เราวางคิ้วแล้ว คิ้วมันก็คือตัวเนี้ยเนี่ยอันนี้บอกคิ้วกันน้ำสูงเนี่ย เห็นไหม คือว่าเราตัด pattern ตัด pattern เสร็จเข้าหุ่นดึงหนังหน้าเขาอยากดึงหนังหน้าที่ทำให้ดูดึงหนังหน้านะ ดึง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 หนังหน้าไว้เห็นไหมเดี๋ยวเอาหนังหน้าตัวนี้ออก แล้วก็มาติดคิ้ววางคิ้ว เก็บรายละเอียดวางคิ้ววางคิ้วเสร็จก็ติดเนี่ย เนี่ยวางคิ้วเสร็จไปแล้วนะวางคิ้วเก็บโฟมอะไรแล้วเดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดก็มาวางพื้นมาเข้าพื้นทีนี้ มาเข้าพื้นเห็นไหมเราจะมาเข้าพื้นแล้วก็ จะเจียเก็บอีกทีหนึ่ง เจียเก็บอีกทีหนึ่ง เก็บรายละเอียดข้างในเก็บสีขัดเงานั่นแหละเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการ <coughs> ที่เราจะ ทำรองเท้าแล้ว จ้ะนี่คือการขั้นขั้นขั้นตอนมันนะขั้นตอนมันก็คือติดคิ้ว และ เรามาเอาตัวนี้ออก ก็คือตะปูที่เราดึงไว้นั่นแหละที่เราตอกหนังหน้าไว้ใช่ไหมต้องมาดึงออกแล้วเพราะว่า อุ่นมันแข็งแล้ว นี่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 คือหนังฟอกฝาดนะ หนังฟอกฝาดมันจะทำยาก แข็งกว่าอะไรกว่า หนังนิ่มหนังนิ่มมันทำง่าย แล้วรองเท้าทั่วไปก็ช่วยทำหนังนิ่มกันเขาก็ไม่ค่อยทำหนังฟอกฝาดหรือถ้าทำฟอกฝาดเขาก็จะไปปอก เขาจะไปปอกฟอกฝาดให้มันบาง เพราะว่ามันยังง่ายในการเย็บจักรไงแต่ของเรานี่คืองานมือ แต่ที่ชอบทำฟอกฝาดก็คือฟอกฝาดมันมันทำเล่นเป็นแนวคลาสสิกอะไรได้สีเสืออะไรมันมันโอเคมันออกมา แนววินเทจสักนิดนึงคลาสสิกหน่อยๆ ลองดึงพวกนี้ออกหมด ดึงออกให้หมด แต่ตะปูต้องเก็บรายละเอียดให้หมดนะเพราะถ้าเดี๋ยวพลาดเราลืมเรามองไม่เห็นเราตอกไว้เดี๋ยวมันจะออกเอาออกจากหุ่นไม่ได้ ต้องย้ายตก อ่าพอเราเสร็จตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเรามาเก็บเจียพวกนี้ พวกพื้นทั่วไปเห็นไหมพื้นแล้วแต่เราจะใช้ใส่ ทีนี้มีดอ่ะทุกคนบางทีมันใช้คัตเตอร์หรือใช้มีดอย่างอื่นแต่เหมือนบางจะแนะนำก็คือ ใช้ใบเลื่อยใบเลื่อยตัวเนี้ยมันจะมีใบเลื่อยนอกใบเลื่อยในเราใช้ใบใบเลื่อยบ้านบ้านเรานี่แหละใบเลื่อยตัวเนี้ย มันเป็นมีดนี่แหละมันเป็นมีดเฉือนดีที่ดีที่สุด ที่ดีที่สุด ต้องรับอยู่บ่อยๆเพราะว่ามีดคู่กายตัวเนี้ยเราต้องมี เราต้องมี เพราะเราต้องออกมาเฉือนตัวเนี้ย เราต้องมาเฉือนพวกเนี้ย เก็บรายละเอียด เมื่อตัวนี้มันจะใช้ได้หมด ปอกนงปอกหนังได้หมด ปอกหนังก็ได้ นี่การทำรองเท้าจริงๆ มันมีมีดนอกด้วยนะมีใบใบเลื่อยนอก ใบเลื่อยต่างประเทศมันก็คมดีนะ บางคนใช้แบบลับแล้วแต่แล้วแต่ความถนัดของช่าง แต่ว่าตัวนี้มันจะดีกว่าคัตเตอร์มันไม่เปลือง มันรับได้ตลอดและมันคมจริงๆ นี่คือเทคนิคนะ นี่ก็คือวิชาความรู้ เข้าพื้นสรุปนะเข้าพื้นดึงหนังหน้า ดึงหนังหน้า เข้าพื้นเข้าพื้นดึงหนังหน้า ติดคิ้ว ติดคิ้วอะไรเสร็จมาเข้าพื้น พร้อมจะเจียเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ใช่ปะ วางคิ้วเห็นไหม วางคิ้ว วางคิ้วแล้วก็วางโฟมแต่วางตัวไปก็ไม่วางโฟมก็ได้เดี๋ยวมันเราระวางโฟม นี่เป็น safety หัวเหล็ก นะ แกะ จากการดึงดึงตะปูออกปั๊บ ก็มา เก็บรายละเอียดตรงนี้เพื่อจะ เพื่อจะเข้าพื้นติดคิ้ว แล้วก็ไปลงเครื่องเจียร์อีกทีหนึ่งไปลงเครื่องเจียร์อีกทีหนึ่ง นะ นะหวังว่าทุกคนคงเข้าใจกันแล้วก็ ติดตาม การทำรองเท้าของบังจะออกมาสอนให้ เรื่อยๆเคล็ดลับทุกๆอย่าง ติดตามกันไปเรื่อยๆอยากรู้อยากมีความรู้ ถาม แล้วเราจะตอบ หาความรู้ให้กับตัวเอง สามารถไปทำรองเท้าใช้เองได้ทำรองเท้าแบรนด์ของตัวเองได้ แล้วก็ซ่อมแล้วบอกต่อให้กับคนอื่นๆอีก เยอะแยะ โลกนี้มันคือการแบ่งปันนะ ก็ติดตาม เราไม่ใช่คนเก่ง แต่เราเป็นผู้ให้ นะ โอเคนะครับ